สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงเครื่องบินขับไล่ที่อาจจะไม่ได้เป็นที่จับตามองมากนักเหมือนพวกเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆแต่กลับมีบทบาทสำคัญในหลายกองทัพอากาศ โดยเฉพาะด้านการฝึกและการโจมตีเบาๆเครื่องบินที่ว่านี้ก็คือ Dornier Alpha Jet เครื่องบินขับไล่ฝึกที่พัฒนามาตั้งแต่หลายสิบปีก่อน แต่จนถึงปี 2025 ก็ยังคงมีความสำคัญอยู่สำหรับประเทศไทยรวมถึงประเทศที่กำลังมองหาสมดุลระหว่างราคา ประสิทธิภาพและความคุ้มค่า Alpha Jet ยังคงเป็นเครื่องที่น่าศึกษาอย่างมาก วันนี้เราจะพามาลงลึกถึงเรื่องราว เทคโนโลยี สมรรถนะและราคาที่แท้จริงว่ามันยังคุ้มค่าอยู่หรือไม่ในยุคนี้ Alpha Jet เกิดขึ้นในยุคทศวรรษ 1970 จากความร่วมมือของเยอรมนีโดยบริษัท Dornier และฝรั่งเศสโดยดัตซอลเบรเกตจุดประสงค์คือสร้างเครื่องบินฝึกและโจมตีเบาที่สามารถเชื่อมต่อระหว่างการฝึกนักบินกับการรบจริงได้ ต้องเป็นเครื่องที่มีขนาดเล็กคล่องตัวราคาประหยัดแต่ก็ต้องทำภารกิจจริงได้ด้วยผลลัพธ์ก็คือเครื่องบินเจ็ต2เครื่องยนต์ลำเล็กน้ำหนักเบาบังคับง่ายและแข็งแรงทนทานเมื่อเวลาผ่านไปมีการผลิตมากกว่า 500 ลำและถูกส่งออกไปหลายประเทศในยุโรป แอฟริกาตะวันออกกลางและเอเชีย พอมาถึงปี 2025 หลายคนอาจจะมองว่าเครื่องบินที่ออกแบบมาตั้งแต่ 40-50 ปีก่อนคงไม่ทันสมัยแน่ๆ แต่จริงๆ แล้ว Alpha Jet ยังมีช่องว่างที่สามารถใช้งานได้โดยเฉพาะประเทศที่ไม่ได้ต้องการเครื่องบินรบแพงๆ อย่าง F-35 หรือ J-20 ประเทศไทยถือเป็นตัวอย่างสำคัญ กองทัพอากาศไทยเริ่มใช้ Alpha Jet ตั้งแต่ปลายทศวรรษ 1980 โดยซื้อมือสองมาจากเยอรมนีเดิมทีใช้เป็นเครื่องฝึกแต่ก็ถูกนำไปใช้ในภารกิจโจมตีเบาๆ และสนับสนุนการรบเพราะมันมีค่าใช้จ่ายถูกกว่ามาก เมื่อเทียบกับการเอา Gripen หรือ F-16 ขึ้นบินในงานที่ไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงขนาดนั้น ว่าด้วยเรื่องสมรรถนะ Alpha Jet ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเมซ่าและแซกเทอร์โบแฟน 2 เครื่องแต่ละเครื่องให้แรงขับประมาณ 3,300 ปอนด์ถึงแม้จะไม่แรงเทียบเท่าเครื่องบินรบสมัยใหม่ แต่เมื่อรวมกับตัวลำที่เบาก็ทำให้มันบินได้เร็วถึง 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณแมท 0.85 เพดานบินสูงสุดอยู่ที่ราว 45,000 ฟุต และมีพิสัยปฏิบัติการประมาณ 400 กิโลเมตร ถ้าใส่ถังเชื้อเพลิงเสริมก็ไกลขึ้นได้ ตัวเลขเหล่านี้อาจไม่หวือหวาแต่เพียงพอสำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน การลาดตระเวนชายแดนหรือภารกิจฝึกบิน ห้องนักบินของ Alpha Jet ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีด้วยความที่เน้นการฝึกตั้งแต่ต้น ทำให้การจัดวางหน้าจอการมองเห็นและการควบคุมถูกทำให้ง่ายและชัดเจน กองทัพอากาศไทยเองก็ได้ทำการอัปเกรดใส่จอแสดงผลดิจิทัล ระบบ GPS และวิทยุสื่อสารสมัยใหม่เข้าไป ทำให้เครื่องยังคงใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้จะเก่าแล้วก็ตาม ด้านอาวุธ Alpha Jet ไม่ได้ถูกสร้างมาให้เป็นเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจเต็มรูปแบบ แต่ก็บรรทุกได้หลากหลายพอสมควร มันมีจุดแขวน 5 จุด คือใต้ลำตัว 1 จุด และใต้ปีกข้างละ 2 จุดสามารถติดตั้งระเบิดร็อกเก็ตและอาวุธปล่อยนำวิถีโจมตีภาคพื้นดิน ส่วนภารกิจอากาศสู่อากาศก็สามารถติด AIM-9 Sidewinder ได้นอกจากนี้ยังสามารถติดปืนใหญ่อากาศเมาเซอร์ 27 มิลลิเมตร ทำให้ใช้โจมตีภาคพื้นดินหรือต่อสู้ระยะใกล้ได้ดี สำหรับประเทศไทยความยืดหยุ่นตรงนี้ช่วยได้มากในภารกิจปราบก่อการร้ายและรักษาความมั่นคงตามแนวชายแดน มาถึงเรื่องราคาคุ้มค่าตรงนี้คือจุดเด่นที่สุดของ Alpha Jet เครื่องบินรบยุคใหม่มีราคาตั้งแต่หลายสิบล้านไปจนถึงร้อยล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง แถมยังมีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินที่สูงลิบ เช่น F-35 ที่ต้องใช้เป็นหมื่นดอลลาร์ต่อชั่วโมง แต่ Alpha Jet มีค่าใช้จ่ายในการบินแค่ราวๆ 3,000 ถึง 4,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงเท่านั้น ราคาซื้อมือสองในปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 3-7 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับสภาพและการอัปเกรดแม้รุ่นที่ทันสมัยที่สุดก็แทบไม่เกิน 10 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถูกมากถ้าเทียบกับ Gripen ที่ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินราว 7,000 ดอลลาร์ หรือ F-16 ที่เกือบ 10,000 ดอลลาร์ การมีเครื่องบินราคาถูกแบบนี้จึงทำให้ไทยฝึกนักบินได้ต่อเนื่อง รักษาความพร้อมและใช้ในภารกิจทั่วไปโดยไม่ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณ แต่แน่นอนว่าความถูกก็แลกมาด้วยข้อจำกัด Alpha Jet ไม่ได้มีระบบล่องหนไม่มีเรดาร์ทันสมัยไม่มีขีดความสามารถโจมตีระยะไกล และไม่สามารถเข้าสู่สมรภูมิที่เต็มไปด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ได้ หากต้องเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่มีเครื่องบินรบชั้นสูง มันแทบไม่มีโอกาสรอดบทบาทของมันในปี 2025 จึงไม่ใช่การไปแข่งกับ F-35 หรือ Su-57 แต่เป็นการสนับสนุนและแบ่งเบาภารกิจ ทำให้เครื่องบินหลักสามารถเก็บไว้ใช้ในภารกิจที่สำคัญจริงๆ ฝูง Alpha Jet ของไทยยังมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ ระบบนำร่องและโครงการซ่อมบำรุงยืดอายุการใช้งาน บางลำถึงขั้นโอเวอร์ฮอลใหม่หมดเพื่อยืดอายุจนถึงอย่างน้อยปี 2030 นี่แสดงให้เห็นถึงความทนทานและการออกแบบที่คิดมาอย่างดีสำหรับเครื่องบินที่บินครั้งแรกกว่า 40 ปีก่อนแต่ยังสามารถใช้งานได้ในแนวหน้า ถือว่าน่าทึ่งมาก ถ้าดูจากประวัติการรบ Alpha Jet เคยถูกใช้งานจริงในหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยเฉพาะในแอฟริกาในการปราบปรามการก่อความไม่สงบ และการลาดตระเวนสำหรับไทยแม้จะไม่ได้มีบทบาทในสงครามใหญ่ แต่ก็ถูกใช้บ่อยในการลาดตระเวน การฝึกและการสนับสนุนซึ่งช่วยให้กองทัพอากาศไทยมีความพร้อมอยู่เสมอ นักบินหลายคนชื่นชมการควบคุมของ Alpha Jet เพราะด้วยความเป็นเครื่องยนต์คู่ มันให้ความปลอดภัยสูงกว่าเครื่องเดี่ยว การบังคับก็เบาและคล่องตัวทำให้เป็นเครื่องที่ดีมากสำหรับการเปลี่ยนผ่านจากเครื่องฝึกพื้นฐานไปสู่เครื่องบินรบจริง ตรงนี้เองคือสิ่งที่ทำให้มันยังคงมีค่าแม้ในปี 2025 อนาคตของ Alpha Jet ในกองทัพอากาศไทยก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณและทางเลือกว่าจะซื้อเครื่องใหม่เมื่อไร บางฝ่ายมองว่าเครื่องฝึกสมัยใหม่อย่างไก่ T50 จากเกาหลีใต้หรือ M346 จากอิตาลีอาจจะเข้ามาแทนในอนาคตแต่ทั้งสองรุ่นนี้มีราคาสูง